1 ปีมีครั้งเดียวนะครับผู้ที่โชคดี
ได้หน่อย ไม่เห็น
อ๋อ
ได้เขียนชื่อ
จังไดจังสิว่างหวยฮะเนี่ย
ดวงไว้กับ
อืม
ปู่เวสสุวรรณ ผ้าแดงนะครับ
ก็ ไอ้นี่
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ
ของตัวไทยย่าเล่นบ่ อ๋อวงจร ก็สวัสดีนะครับวันนี้วันเกิดแม่ออนเจิมให้หน่อยค่ะ
แม่เขียนไหมครับ
นะครับนะอ่ะหน้าผากมานะมะสุ
สองแถวซ้อน
เด้อขอบคุณนะครับที่รักกันนะ
เปิดเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวไปอาจารย์
ครับเนาะสาธุทุกคนนะครับเสียงหายครับ
เปิดที่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวจังให้อาจารย์เปิด
เดี๋ยวเปิดอยู่หน้าปุ้งดับอะไรครับจัง เสียงหายอยู่หรอไม่หายนะ ไม่ติดอยู่นะครับ
ที่จะเอาไปผูกใส่เอวให้
เปิดเด็กหน่อยบ่มีครับนี่ได้รุ่นนี้ใส่เอสได้บ่
คือใส่ น้อยสุดกับเอสนะครับ น้องใส่
เอสกับสิบ่ใส่ได้อยู่บ่ครับ นี่ครับลองไปชมเอสเบิ่งครับเอสก็น้อยอยู่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดออกมาอยู่ FC อยู่ลาวฝาก ซื้อเลยนะครับอาจารย์อ่านคอมเมนต์เพิ่นเอาบ่ได้ยินเสียงเลย เสียงว่ามีบ่ครับ
ค่ะกำลังเข้าแถวนะคะเขียนชื่อใส่ผ้าแดงถวายปู่เวสนะคะ
รู้ ขอเบิ่งกันนะ FC
ค่ะ ท่านผู้ชม
รับชมอยู่คอมเมนต์ก็มาหน่อยนะครับ
ไอ้ใจ ใช่ล่ะ
TikTok กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดูนะฮะวันลุ้นนะฮะ
บ่มีว่ามา
ผมไม่รู้ว่าเขาส่งของขวัญกันยังไงนะผม
ป้าทิพย์ Channel ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไม่ค่อยได้เห็นที่หน้าจอ
โล test test โอ้บ่มี
ด้วยนะคะ ค่ะ
เขาส่ง
กับบอกครับ
ค่ะ
กันยังไงไม่รู้นะ
มาแล้วครับอาจารย์
ลองส่งให้ดูหน่อยนะ
เสียงมายังครับ โอ้มาเสียงมีอยู่นะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว
อู้
ดอกกุหลาบมาแล้วโอ้
มาแล้วครับ
ขอบคุณ
มาแล้วมาแล้วรู้
คุณเนียมนะผม
แสดงว่าไม่ค้างนะครับเน็ตค้างเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับพอขึ้นมาก็มาพร้อมกันผมก็บอกว่ามา
คุณเนียมขอบคุณมากๆเลยนะดอกกุหลาบหนึ่งดวงนะผมโอ้โหครั้งแรกที่ได้เห็นนะเนี่ย
มาแล้ว
ว้าวนะอ๋อเป็นแบบนี้เนาะ
ชัดแล้วเย่
ที่เห็นมีคุณพี่แดงนะผม
นะครับเนาะเสียงชัดแล้วเนาะ
คุณ
สวัสดีครับคุณเข้าฟ้าง
เสียงมาค่ะ
ค่ะ
นะครับ
มาแล้วค่ะ
กำลังรอคิว
พี่แดงนางแบบ
เขียนชื่อนะคะผ้าแดงถวายปู่
ครับก็นี่เป็นบรรยากาศ นะครับลงชื่อ
เวสนะคะ
หนึ่งดวงนะครับคุณเนียม
ที่จะ ฝากดวงไว้กับองค์ปู่เวสนะครับเนาะ
พี่เนียม
ที่กำลังรับชม
โอ้คุณออนก็มาโอ้โหเป็นแบบนี้
หลายคนก็วันนี้โชคดีครับได้มาต่อแถวด้วยกันนะครับเนาะ
โอ้มารัวๆเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ โอ้ใครส่งมานะขอให้พรุ่งนี้ถูกรางวัลใหญ่ๆเลยนะผม
ครับสวัสดีครับอ๋อ
คุณนางแบบคนเดิมส่งดอกกุหลาบมาอีกแล้วนะอีกหนึ่งดวงนะผม
ได้ครับเดี๋ยวเราเขียนชื่อก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเจิมตรงกว้างก็ได้
พี่แดงนางแบบจริงใจเนาะ มาอีกหนึ่งดวงครับโอ้โหรัวๆมาเลยทีนี้
ไปนั่นเลย
มารัวๆเลยเนาะคุณออนนะ คุณออนฉันโชคดีมีมั่งคั่งนะผมสาธุนะขอให้สมพรกับชื่อของพี่เลยเนาะ
อาจารย์ เขียนชื่อ
นะฮะงวดหน้านี่ขอเข้าเต็มๆ
จันกีฬาสีสว่างเดี๋ยวอาจารย์เก่า
โอ้พี่แดงมารัวๆเลยนะ
บอกปู่ให้เด้อพี่เจนนี่
พี่แดงส่งดอกกุหลาบมารัวๆเลยตอนนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้เป็นแบบนี้เนาะ
คุณรัตนาสายสินนะครับเนาะ
ผมเคยเห็นแต่เขาพูดกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นนะ
ได้ยินแล้วครับ นะครับ อ่ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบนี้เนาะโอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวอาจารย์กล่าวบอกปู่ให้นะครับเนาะ ว่าในไลฟ์ขึ้นชื่อมาทุกคนเลยอาจารย์น่าจะมือหักนะครับ
เลขของอาจารย์นะ
800คนฝากเขียนชื่อก็ได้นะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์กล่าวบอกปู่ให้นะครับเนาะ
บอกเลขอาจารย์
<laughs> เพราะถ้า800คนนี่เละเลยครับ นะครับเนาะ
เขียนชื่อถวายปู่เวทนะคะ ผ้าแดง ฝากดวงไว้นะคะ กับอาจารย์นะคะ ปู่เวทด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราฟังนะเราฟัง
ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ขอให้ ดวงเฮงนะคะ ค่ะ
โอ้ได้ครับ
งวด 30 ธันวาคม 2566นะคะ
โอ้มียูทูบเบอร์เยอะ ครับ
ให้วิ่งรูด4นะคะ รูด4
ครับครับ
42
ครับ
45 40และ 25ค่ะเพิ่มเข้ามา46
ครับครับ
49นะคะ 3ตัวก็มี
ออกบ่ครับ
425 420 นะคะ
พี่แดงนะครับจากทีมของอเมริกา
นะคะ
พี่แดงคนนี้
ค่ะ
ไอ้ถ่ายรูปก็ยื่นกล้องให้เพื่อนถ่ายซอยเด้อครับเด้อจังสิได้รูป
พี่แดงนางแบบชีไทย โอ้ดอกกุหลาบมาให้
745 ค่ะ
งามๆนะครับ
เยอะมากเลยแล้วก็
745
ร้านน้ำพริก
นี่ถือว่าดวงดีครับแต่ละคน
ร้านน้ำพริกบรรจงตำ
นะครับ
โอ้ขอบคุณด้วยนะฮะร้านน้ำพริกบรรจงตำเนาะสำหรับดอกกุหลาบนะฮะ
เสียงเบาค่ะ
โอ้ดอกกุหลาบเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ
เสียงเบาอยู่เหรอ
พี่แดงส่งมาให้คูณ5ดอกเลย โอ้ขอบคุณมากๆครับ โอ้ เป็นแบบนี้เองเนาะ
เสียงเบาอยู่เหรอครับ
ที่เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าสติกเกอร์เนาะ อ๋อขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากเลยครับ
เสียงเบาค่ะอาจารย์
คุณรวยนะคุณรวย
ได้ปิดซะบ่ครับ
365นะส่งมา1ดอกขอบคุณมากๆครับ
มาจับเสาไปกันนะ
โอ้เป็นแบบนี้เนาะ ฝากกด ดีใจดีใจ ไม่ค่อยได้เห็นสติกเกอร์นะพอเห็นปุ๊บผมดีใจเลย
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะป้าทิพย์ Channel ขอ
อ่ะเสียงมายังครับเสียงมายัง
ขออีกครั้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่านค่ะที่เข้ามา
เลขอะไรครับแอดครับ
พูดใกล้ๆไหม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ค่ะ
ไปภูพาน
งวด30ธันวาคม2566นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะ รู้ผลแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ
โอ้ได้แล้วครับเสียงมาแล้วงาน
3 โมง 4 โมงช่วงบ่าย
มือปกติรถเสียงไง
ค่ะรู้ผลนะคะ
เมื่อกี้แอด
อ่านบอกว่า
ค่ะ
มินมาบอกนะ
ช่วงบ่ายก็
เสียงเบาแล้วเสียงมาแล้วเนาะ
พูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวช่องจะบินนะเดี๋ยวช่องบิน
ค่ะ
เสียงชัดเจนเนาะ
ก็ ค่ะปู่องค์ดำก็วันนี้ถวายธนูปู่องค์ดำ
ดังแล้ว
น้องก็กำลังเข้าแถวนะครับเขียนชื่อเนาะที่
นะคะ ถวายปุผ้าแดง
เนี่ย
ผ้าแดงนะ
ครับเสียงมาแล้วครับ
ปู่เวทนะคะ
คุณออนฉันโชคดี
แล้วก็ลูกแก้วย่าจันมณีนะคะ
คุณออนฉันโชคดี
ค่ะ ย่าจันมณีค่ะ
ปู่โชคดี เงินมั่งคั่งนะส่ง
ได้มาโทรกวนผม
หัวใจ
อืม
มีนิ้วมา
ค่ะ คนไหนเขียนชื่อฝากไว้กับผ้าแดงก็จะมีโชคมีลาภนะคะ
โอ้
ค่ะ โชคลาภนะคะ
ครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจให้รัวๆนะ
ค่ะ คนมาลงชื่อไว้ปีที่แล้วได้3ตัวตรงๆได้หลายตังค์
สติ๊กเกอร์แล้วก็ไปลงชื่อ
อ่ะเสียงมาแล้วเนาะไม่เบาแล้วเนาะ
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับเนาะ
สำหรับป้าทิพย์ Channel ค่ะ
พอดีมือไปโดนปุ่มลดเสียงนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
เพิ่มครับเดี๋ยวครับ
อาจารย์ไปเบิกเนตรนะครับ ให้กับคนลูกศิษย์ที่เพิ่งมา
อาจารย์ไปเบิกเนตรให้กับลูกศิษย์นะคะ FC ที่มาค่ะ ลูกศิษย์ที่เพิ่งมานะคะ
เขามีอันดับด้วยเนาะ
ค่ะ
นะมะสุมา
คุณออนฉันโชคดีมีเงินมั่งคั่ง
สุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐี
ฉันโชคดีมีมั่งคั่งอันดับสอง
นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐี
ผมก็ไม่รู้ ควัน
เปิดอีกอย่าเปิดอีกอยากรวยรวย
ก็เลยจะดูลมควันแล้วตอนนี้
นะมะสุมาจิเด้อนะมะสุมาจินะมะสุมาจิเด้อครับเด้อ
อาจารย์ก็
นะมะสุมาจิเด้อสาธุครับ
มาใหม่นะครับก็มาเบิกเนตรอยู่เรื่อยๆนะครับ
ถ้าเป็นกาวก็คงถึงดาวไปหลายรอบแล้ว
แข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีนะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐี
ผมต้องเบิกเนตรด้วยนะเนี่ยผมเบิกเนตรก่อน
นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อหารวยๆปีใหม่ครับ
ผมเข้าแถวเบิกเนตรก่อนก็คือ
ไปถ่ายรูปมาเด้อไปใส่ล่ะ
เบิกเนตรหน่อยครับอาจารย์
ไปท้ายลูกว่าอาจารย์มาเด้อครับเด้อ
นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อวิวปังๆครับ
สาธุครับสาธุครับ
อ่ะผมเบิกน้ำอีกเนี่ยแต่ครับ
ไม่
มาครับมา
ขอเดี๋ยวขอเบิกค่ะ
ผมเบิกเนตรมาแล้ว
เบิกเนตรน้ำ
นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีวิวหลักล้าน
โอ้สาธุครับ
สาธุ
ขอเบิกเนตรน้ำอาจารย์ค่ะ
นะมะสุมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีแม่เด้อผ่านไว้ผ่านมือนี้ล่ะ
เบิกเนตรมาแล้วนะครับ FC ใครรับชมไลฟ์นี้อยู่นะทุกคนเลยนะครับผม
ครับ
พรุ่งนี้ถูกรางวัลกันแน่นอนนะครับ
เอาผู้ใหญ่ก็จะไปเบิกมันก็ซุ้มครับแน่น
หาตั้งกล้องกันตั้งเลยต้องมา
แต่ภาพครับ1 2 3อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้รวยสาธุครับผมไลฟ์สดนี้ไปสู่หน้าจอครับ
เออไปใส่เนาะ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอให้รวยทุกท่านนะพรุ่งนี้รวยรวย
เฮงๆรวยๆครับเหมือนกันครับครับครับ ครับ
โอ้คุยจบเห็นหมดเลย
คุณมาที่แดง
แข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อ
สาธุสาธุน้อมรับค่ะนะครับผม
แต่ภาพครับ
เมื่อกี้ไปให้อาจารย์น็อตตี้เบิกเนตรให้นะฮะ
1 2 3อีกรูปหนึ่งครับ1
ลืมตัวละ
2 3 หน้าจอ
ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ TikTok เท่าไหร่นะเพิ่งจะไลฟ์ครั้งที่สองนะ
ให้แม่ค่ะ
วันที่สองนะไม่ใช่ครั้งที่สอง
โอ้
คุณพี่แดงนางแบบจริงใจ
โอ้คุณเนฟนะครับผม
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แชร์ไลฟ์สดแล้ว
ค่ะ
เรียนเด็กเนาะ
ค่ะ
ที่มาเขาแล้วกูเด้อเอาชุดเนี่ยมาน้ำ 40 42 45 25แล้วก็40เด้อ
วันลองบังกระเจ้าด้วย
ตามตัวมี425แล้วก็420 ไม่ชุดนี้เท่านั้นเด้อลาง
อาจารย์น็อตก็ทำพิธีถวาย
ค่ะ
นะกูเด้อ
ปู่เวสนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดที่เป็นฝากดวงไว้ก็
ขอทุกที่นะครับปู่ขอว่าเป็น
ขอ
ช่วงส่งท้ายปีเก่า
ไป เขาบอกเก่าหรอ
เป็นอาจารย์เข้าไป
อาจารย์ขึ้นเองเลยเหรอ
อาจารย์ฝากดวง นะคะ
ไม่รู้จะ ขึ้นถูกยังไง
ค่ะ
ตอนนั้นเอาบันไดยาวเด้ขึ้นนะตั้งขึ้นข้างหลัง
ค่ะ ใครเขียนชื่อก็ฝากดวงนะคะ ไว้ที่ผ้าแดงนะคะ
5.9 เอ้ย 7.9
มีผู้ขึ้น
ดูการผ้านะครับ
ถวายผ้าแดงปู่เวทนะครับ
อาจารย์น็อต
เขียนรางวัลที่หนึ่งไว้แล้วบอก
เวทนะครับ
เขียนไว้แล้วครับ
เขียนไว้แล้ว
เห็นกอไก่
รางวัลที่หนึ่งในผ้าแดงนะเด้อ
รวยเลยวันพรุ่งนี้
เห็นแวบๆมี40 42 45
เอาไอ้
2 4 2 0 4 2 5
ครับนี่ละครับอะไรนี่ละ
เป็นขั้นตอนการผูกผ้าแดงให้กับปู่เวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ครับแม่
สีแดงเป่งเลยมีหลายสีนะครับที่ดู
หน้าจอ
ท้าวเวสสุวรรณแต่ละสีแต่ละสี
ปู่เวทถวาย
ลักษณะ
ผ้าแดง
การให้โชคให้ลาภ
ปู่เวทนะคะเขียนชื่อใส่ไว้ฝากดวงไว้กับปู่เวทนะคะอาจารย์นอตตี้กำลังขึ้นผูกผ้านะคะทำพิธีผูกผ้าค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ้าแดงปู่เวทนะครับ
ผ้าแดงปู่เวทเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวถวายลูกแก้วย่าแล้วก็จะลากลำโพงนะครับเราจะได้จบพิธีวันนี้นะครับ
อาจารย์นอตตี้ถวาย
ป้าใหม่หรือเปล่าหมุนป้าหมุนป้าใหม่
เอาเก็บลงนี่เลยเนาะปูเนาะ ดีเลยเด้อ
หมุนปลาคือกัน
หมุนป้าใหม่หมุนป้าใหม่
มาใครจะเขียนนะครับเด้อ
ต่อเลยต่อเลย
ป้าใหม่หมุนป้าไพ่หนา
โอเขียนชื่อลงครับไปจะเขียนก็เขียนได้ครับผมสิมาปูนะครับเนาะ เนาะ อะไรเสียครับพี่หลังมา มาละบ้านพ่อ มาดิ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับได้ตัว
เอาหมุนป้าละ กวัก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  ถวายผ้าแดงแก่ปู่เวทนะคะ ถวายผ้าแดงปู่เวทค่ะ กำลังลงชื่อเขียนชื่อกันใส่ในผ้าแดงนะคะ ถวายปู่ค่ะ
น่าจะงวดเมษาบ่ฮึ906ผมมั่งถ้าจำไม่ผิดหรือว่า605แหละผมจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ เนี่ยเอาผมเขียนก่อนหมู่ผมได้หลายก็หมู่
ต่อเลยผมต่อเลย
เขียนชื่อนี่เป็นการฝากดวง
อาจารย์ได้เยอะๆแล้วก็จะมาพึ่ง
ญาติพี่น้องไม่ต้องเขียน
บารมีอาจารย์เนาะ
ให้ญาติพี่น้องเขียน
โอ้ย เขียนเลยไว้อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้เขียนก็ต่อแถวเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวขอเขียนชื่อเจ้าภาพตัวหน่อยเด้อ ภาษาอังกฤษบอก
ก็เป็นที่มาที่ไปที่อาจารย์น็อตตี้บอก
ก็มีที่มาที่ไปค่ะ
เขียนชื่อนะ
เขียนชื่อ
ได้โชค
เขียนก่อนเด้อ
เอาเลยครับเอาเลย
ต่อคิว